ダメよ、わかっていてもダメよ、やっぱ間違えちゃう。ダメよ、渡さないわ。ダメよ。
What are you doing? Phoenix, what why you fat this?
เววัน
Why you do this with the with the map? I cannot pick this.
<laughs>
I taught you, bro. Told you, bro.
น่า
ทำได้ไหมคิดว่า
เอา เอาไม่ได้ตายเฮียนตายเออแพ้นั่นแหละ
เดี๋ยวมึงสิ้นหวังนะ
เอา เดี๋ยวกูว่า
เอ้ยถ้ากู้ได้ใกล้ก่อนที่มันจะปาระเบิดมา
ไหนเฮียอะไรข้างนอกไง เฮ้ยใครเนี่ยอยู่ใน Discord เหรอไม่น่าใช่ ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่ใช่หรอก ไม่รู้นี่ไม่น่าใช่เอ้ยเฮียพวกไม้มาไอ้สัตว์ก่อนเพื่อน
ใช่เหรอ มาเร็วจัง
กูละกูได้ละไอ้เฮีย
สวยไป
กูได้ละ
หน้าเอลระวัง
ไอ้เว้ยไปช่วยด้วย
อ๋อ เว็บหน้าไอเนี้ยเอยาวอ่ะเขาเรียกอะไรวะ
ฆาตกร ฆาตกรเรียกชื่อกูวะ
ไม่รู้อะ ต้าหรือเปล่าเมื่อกี้เรียกอะ
ให้กูช่วยอะไรมึงอะ
เว็บช่วยด้วย
ไฟช็อตไอ้
เอ้า
ไม่ต้าอย่าอย่าเสียบตอนใส่การ์ดจอดิ ไม่งั้นไฟมันก็ช็อต
มึงก็ปิดคอมก่อนดิ มึงตะโกนกูช่วยกู
เออ
เว้ย
ช่วยมันยังไงไฟช็อตมึง
แค่กูก็ติด power เองทำไมไฟมันต้องช็อตกูวะ
ไฟค้างหรือเปล่ามีนะ เว้ยไอ้เหี้ย <laughs> เจออยู่ไหมช่วงนี้
มา เจอบ้างวันนี้เจออยู่ตอนในหัวทุกเม็ดเลย
แต่
อูตังอีนัง
แต่ไม่เหมือนแบบแต่ก่อนใช่ไหมแบบ
นี่ไงพอกูเริ่มปุ๊บไอเดสมา
ทารอนชนะคือเกมแบบทำ
ควย
เอาเบสมา timing โคตรเป๊ะอะแบบเกมเกิดแล้วอะ
โอ้
อ้าวนิ่งเลย
ถามจริง
โอ้ย โอ้ย สู้จงแจ้งเลย
กูคาใจวอลเปม
เฮ้ย
แต่กูเข้ารหัสไม่ได้
เออฮะแฟงไหน
ไปไง
ระวังนะ มิดน่าจะมีกลางไม่ใช่มิด
นี่กูเปิดวอลเฟรมไปเล่นเล่น PB ไปมึงสภาพกูดู มึงมีหูฟังจริงเหรอนะเพื่อน ห้องเอล
ไม่มีฮิวอ่ะเมื่อกี้มีตัวฮิวเออใช่ห้อง L
เอล มึงวางไปโอ๊กกูยิงเอง
ได้ได้ได้
วิ่งหลุดอีกแล้ว
Bomb has been planted.
ห้องไม้มาโอ๊กช่วยกูหน่อย โอ้โหตาย สามตัว
ได้ตัวเดียวหลัง
โอ้ถ้าเขาไม่เปิดวอลเฟรมนะถ้าเขาไม่เปิดวอลเฟรมไอ้สัสกูยิงมาทีมนะไอ้เหี้ย มันบอกกูโปรดใส่รหัสผ่าน ยืนยัน โอ ที พี ก่อนหมดเวลาสามสิบนาที กูว่าสามสิบนาทีอ่ะส่งมาพอดี
เอ้ย
Helmet protection.
หน้าเด้ง
บอกกูทำไมกูตายแล้วไอ้เหี้ย
หรอ
เอ้ยเหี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 ้ย
ฮะ อยู่บ้าน อยู่หอ
โอ้โห โอ้โห กระสุนไม่โดนสักนัดเลย
ไม่ถึง
เฮ้ย บานเลยเหรอน้อง นี่ รู้จักไหมเนี่ย สองบังเนี่ย
ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ปูตังอีนาโมอ่ะโอ๊กรู้จักปะ
เนี่ยพอให้
เออ
ผมจะใส่หมด
มึงดูสภาพไม่เล่นก่อนไอ้เหี้ยเพ่ง
ก็ไม่ อยากได้ต้น
ปูตังอีนาโมอ่ะไอ้เหี้ย โคตรโบโบอ่ะน้องหลังเข้าแล้วไอ้บนหัวมึงเนี่ยมึงมีหูฟังไหมเนี่ย
เฮ้ยหน้าเด้ง <laughs> ใช่ไหม
อืมไม่ต้องให้
หรือไม่เด้งเมื่อกี้
โอ้ย
ของกิน เขาไม่ได้
ไม่น่า
อ๋อไม่โดนไม่โดนไม่โดนนะ ไปหยิบมา
เอา
เบสเบสเต็มเลยเบส
เอง
มามามา
แคปเด้งหายไปแล้วกูออกเกมแล้ว
เบสไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้นี่ใครก็ไม่รู้
เห็นกดแล้วมันเด้งหายไปแล้ว
ไม่ ไม่เดี๋ยวเนี่ย
เออ
หมดแล้ว
กูออกเกมแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นอีกรอบ
อ้าว
โอเคสวย เอาเปิดเว็บปุ๊บค้างเลยไอ้เหี้ยชิบหาย เว็บมึงนี่กินทรัพยากรคอมขาดได้เหรอวะพี่ โอ้ เปิดแท็บโกมันเดียวกูแหลกเหี้ยอะไรมึงเนี่ยเป็นเดียวอ่อนใช่ไหม โอ้ ดีนะเอา ใช่มันฟรีพี่แต่มึงไม่ให้กูเข้ารหัสกูเนี่ยสิพี่ฟรีเหี้ยอะไรมึงเนี่ยไอ้สัส
อุ้ย
Headshot.
เชี่ยเชี่ย
โอ้ชี
Chain headshot. Chain headshot.
โดนเฉย
Mission fail. All right, let's move out.
โอ้โห
ไม่ต้องรอนะโอ๊ค
นะ
กูจะร้องทอยมึงอันนี้
เออต้องรอ
ไอ้เหี้ยมึงจะให้กูเล่นตอนไหน
Mission fail. Okay, let's go.
เออปืนโคตรไว
นี่ไงมันทำงานอยู่ support ทีม ลำน่าจะเป็นปัญหาอันนี้นะพี่
Red team win.
โอเค
Headshot. Double kill.
เก่งเกิน
Double kill. Headshot.